มาแล้ว พ้อกันอีกแล้ว พี่น้องว่าข่อยงามบ่
งาม
งามบ่
งาม งามที่สุด
ถืกตีนจากมือมือละจักเถื่อ
เช้าเที่ยงแลง
<laughs> ขนาดนั้นเลยหรือ อืมอาลาบัดนี้ฮะ โอ้ บ่าวแมงดา เออเพิ่นเอิ้นบ่าวบ่าวแมงดา
<laughs> อะไรซื้อโปรไฟล์เพิ่น
อืมบ่าวแมงดาบ่เคยเป็นมาแล้วบ่คือใส่ชื่อโปรไฟล์ม่วนเนาะชื่อเจ้านี่เนาะ เออ ไปเป็นแมงดาดูดเลือดผู้ใดล่ะฮึ เป็นแมงดาขนาดใส่ชื่อบ่าวปิงเด้อมันจึงถูกต้อง
สร้างมาได้ชั่วโมงเดียว
ไงก็ดิ้นไง อิจฉาไง อิจฉากูได้ผัวดี
สร้างมาวังเจ้าเฮ็ดคลิปแล้วพอดี
อ่า สร้างมาได้ได้ได้กูได้ผัวดีว่านะกูแฮงบ่มีคอนเทนต์อยู่เบิ่งกันนะอืม หาผู้งามหา หาง่ายอีหลีล่ะสาวมนบ่ต้องเอิ้นสาวมนเอิ้นอีโคกมึงบ่ต้องมาเอิ้นกูสาวมนกูเป็นญาติโกโหติกามึงโอเค เออมึงถูกบล็อกคือเก่าไม่ได้มึงก็ถูกบล็อกว่าซั่นซะ เออหากระสั่งมาเลยพี่น้องเอ้ยสั่งมาแตกสั่นว่าซั่นซะ เออ แต่หาคนทนมือทนตีนนี่ยากเด้มึงบอก บ่ มึงบ่ทนมือทนตีนกับผัวมึงบ่ผัวมึงบ่เอาตีนให้มึงแดกแต่ละมื้อแต่ละวันนะ ฮะ มึงเห็นบ่ถ้ามึงเห็นมึงก็เอาไปเผยไปเผยแพร่ล่ะ ฮะ เอาไปเผยแพร่สิคะ อะไรที่กูทำชั่วไว้กับครอบครัวกูนะเอาไปเผยแพร่สิคะเอาไปเลย กูไม่มีอะไรจะเสียแล้วค่ะครอบครัวกูน่ะเพราะพวกมึงเหยียบจนหมุนแล้วเอาไปโลดค่ะเอาไปโลด ผัวกูตีกูมือหนึ่งห้าสิบเถื่อกู อืม ก็ยังทน อืม อิจฉากูได้หนิอิจฉากูได้หนิเนาะถือผัวตีสงสัยผัวบ่เคยตีแล้วมาอิจฉากูเนี่ยกูเนี่ยถือผัวตีถือตีนถือเศร้าถือแรง อืม เดี๋ยวนะเพิ่งรู้ว่าคนกินเหล้ากินเบียร์คือคน คือคนไม่ดีกูไม่ได้หมายความว่าคนกินเหล้ากินเบียร์คนบ่ดี สิ่งที่กูพูดไปคือผัวกูไม่กินเหล้ากินเบียร์ก็ถือว่าดีแล้ว มึงเข้าใจความหมายด้วยนะมึงอย่าตีความหมายผิดๆอีควาย อีควาย นะอย่ามาพูดในเชิงมัน มันนี่คือว่าลักษณะคือว่าแบบว่าเฮานี่ว่าใส่ร้ายคนว่าคนกินเหล้ากินเบียร์นี่เป็นคนบ่ดีเด้พี่น้องเอ้ยความหมายของมันน่ะ
เพิ่นฉลาดเพิ่นบ่โง่
มึงมึงมึงดูคลิปแล้วมึงก็มึงตีโจทย์ให้ออกนะอย่าว่าแต่กู มึงตีความหมายให้แตกก่อน กูบ่ได้หมายความว่าคนกินเหล้ากินเบียร์เป็นคนบ่ดี กูหมายความว่าผัวกูไม่กินเหล้าไม่กินเบียร์ไม่คบเพื่อนอยู่แต่กับลูกกับเมียก็ถือว่าดีแล้ว มึงไปย้อนฟังมึงเด้อสมองมึงแคะขี้หูนำนะมึงอย่ามาใส่ร้าย คนกินเหล้ากินเบียร์กูบ่ได้ว่านะคือผัวกูคือกันถ้าสิกินก็สิเป็นหยังกูเลยบอกมึงไงว่า
คบ
ถ้าผัวกูจะซื้อมากินมันก็จะเป็นอะไร อายุก็ไม่ใช่น้อยๆแล้ว กูแห้งอยากให้กินว่าซั่นซะ
แม่คบเพื่อนน่ะคบอยู่คันผู้เพิ่นดีนำเราเราก็ดีนำเพิ่น
อืม ว่ามานะให้กูสูนมึงนะว่าว่าว่าหยังนี่ว่าแบบใส่ไล่ใส่ไฟ เออกับคนกินเหล้ากินเบียร์สันดานเสียก็เยอะแยะ อืม คนนิสัยดีก็เยอะแยะ บางคนกินเหล้ากินเบียร์ก็ไม่พูดไม่จา บางคนกินมาแล้วกับพานลูกพานเมียก็มีคือกัน เออบ่แม่นว่าเราเข้าปากเลยสิดีเบิดกับบ่แม่นมันก็มันก็ดีทั้งบ่ดีหั่นแหละ สรุปแล้วรวมๆแล้วก็ทั้งดีทั้งบ่ดี เข้าใจบ่เอออีปึกแม่นมึงปึกแล้วเนาะอยากมาด่ากูนี่ใส่ความฉลาดหน่อยเด้ออย่ามาด่านะอีปอซองนี่ไม่อยากพูดนะอีปอซองนี่อืม คนขายมูลของวงตระกูลของวงวงตระกูลกินคือคนที่น่าชื่นชูโอ้ยกระเด็นแหละถูกต้อง คนขายมูลกินนะพี่น้อง สาธุจะเป็นเป็นบุญข่อยหลายข่อยได้คนมูลผัวผู้ได้ข่อยนะเห็นว่าจังซี่นะอีข้างคกนะได้มูลผัวนะผัวก็ขายมูลมาให้เมียจบจบผัวข่อยนี่โมเมนย่องจบขนาด เออ มันดีเลยพี่น้องพ่อแม่มีมูลมีมังให้ลูกให้เต้านี่ เออ กูนี่ก็เป็นว่าเนาะถ้าเกิดเมื่อหนาเมื่อในไปเธอเธอหมดว่ากูมีแต่กูก็สิซื้อไว้หลายๆกับลูกกูบ่มีกูสิบอกลูกเอ้ยถ้าเจ้าบ่มีเจ้าขายกินเด้อลูกเด้อแล้วได้สิเอาตัวรอดขายรถลูกแม่ให้เจ้าแล้วพ่อแม่ยกให้เจ้าแล้วเจ้ามีคนเดียว เออ ถ้ากูหาได้ ถ้าหาบ่ได้ก็แล้วไป คนมีมูลมีมังน่ะมันดีกว่าคนบ่มีกูสิบอกไว้ให้ซะเด้ออีปึกมึงก็บ่มีมึงก็ได้แต่มาคอมเมนต์แบบนี้แหละเออมึงอย่ามาเว้าถ้าว่าไอ้คนขายมูลขายมังกินน่ะแบบมันเว้าใส่น่ะพี่น้องอืมนั่นว่าข่อยกับผัวข่อยนี่บ่เจริญน่ะแต่ความหมายของมันน่ะ อืมมันบ่ฮู้ซาคนมีมูลมีมังขายนี่มันดีจะตายห่าเออ โชคดีจะตายกูสิบอกไว้ให้
จะได้คิดออกสิไปหาเว้าขึ้นมาขุดขึ้นมาเว้าแบบนั้นเนาะ
เออ กูถามมึงเนี่ยถามมึงบ่ขาย
อืม
ถ้าเกิดมึงตุยไปแล้วบัดนี้ผู้ใดสิสืบทอดตระกูลต่อ มึงบ่มีผู้ใดสิให้เดี๋ยวได้ก็ขายแดกบ่ได้กลัวบ่เออบ่สมมุติว่ามึงบ่มีไผให้เลยนี่บ่มึงใจบุญไปไปอันไปบริจาคบ่ว่ามึงบ่ขายมึงเอาไปบริจาคจะบ่บ่ได้กูบ่บริจาคเลยกู เออ ถ้ากูใกล้สิตุยแล้วกูสิบอกลูกกูฟ้าวขายเลยเด้อลูกหลานเด้อเออ เอาเงินมาใส่เอาเงินมาใส่ใช้ชีวิตมันสั่นกูสิบอกไว้ให้ซะเด้อ กูใช้ชีวิตแบบง่ายๆนะกูไม่ได้ใช้ชีวิตแบบไม่รู้อนาคตอยู่ไปวันๆกินไปวันๆอันเที่ยวไปวันๆขับรถเล่นเที่ยวตลาดซื้อกับข้าวมากินอวดคนชาวบ้านนั่นแหละเขาเรียกว่าคนมีความสุขมึงรู้หรือเปล่า นั่นแหละเขาเรียกว่าความสุขที่แท้จริง คนเฮามันสิมียังมากมายนอกจากหาเงินมาแล้วก็ซื้อแดกซื้อแดกลงหัวพุงนี่คือปัจจัยที่แท้จริงปัจจัยที่แท้จริงคือซื้อแดกค่ะ
ถ้าคนเขาไม่มีเงินเขาก็ทำไม่ได้นะ
อืม กูสิบอกไว้ให้ปัจจัยคือซื้อแดกความกินเนี่ยนะคือความสุขกูสิบอกไว้ให้ซะเด้อ การออกไปเที่ยวหรือไปนู่นนี่นั่นนั่นแหละเขาเรียกความสุขได้เห็นตรงนั้นได้เห็นตรงนี้บ่ได้อดอู้อยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยมสี่แจ นะ
แม่
เออเกิดเป็นคนใช้ชีวิตให้มันคุ้ม
แม่ แม่
อะไร
อนาคตของเขาคืออะไร
อนาคตของมันบอกมันอยู่ในบ้านไง อนาคตของมันมันก็อยู่แต่ในบ้านจับกล้องมาจับมือถือมาคอมเมนต์ด่าคน
เออ
เออนั่นแหละคืออนาคตของพวกมัน
อนาคตคือจ้องดูคลิปเขาแล้วกดเหม็นด่า
อ่า รอทางค้าอย่างเดียวทางค้าพ่อให้พวกอันอ่าอีกเขาเชื่ออะไรยังล่ะ ทางค้าอย่างเดียวน่ะบ่ได้สร้างประโยชน์
ไม่ไม่ไม่ดี ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
เออกูว่าทางเขาเลยมันจะเป็นหยัง เอออีพวกนี่เห็นไหม วันวันไม่ทำมาหาแดกหรอกอาศัยกินแต่น้ำผัว เอออีพวกคอมเมนต์อาศัยกินแต่น้ำผัวผัวกูดีผัวกูรวยเอาก็ดีใจนำเออกูสบอได้กู หาซอยกันนะกูผัวเมีย ช่วยกันนะจ๊ะ เออสิมานั่งอารักเอาเปรียบแต่ผัวมันก็บ่แม่นเด้อกูเป็นเมียกูสิบอกให้สมัยนี้ค่ะ เออ เมียช่วยผัวผัวช่วยเมียน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ามึงเข้าใจบ่อีปึก เออ ขายมูลมันไปพิษหัวมึงขายมูลมึงสบอ ก้นก็มีมูลขายคือกูขายอันอิหยังก็ คืออันคือกูอันขายดินอยู่ลาวค่ะเห็นบอกกูยังขายกูซื้อไว้กูขายกูบ่พอใจกูบ่อยากอยู่กูขายเห็นบอกกูซื้อบ่ฮอดปีกูขายเลยเด้ สู้บ่ต้องแปลกใจว่าดินกูหายไปใส่กูขายอสุดตันดาอันเดี๋ยวนี้ไม่เห็นมันไปดูดินเอาไปดูทำเหี้ยอะไรก็กูขายไปแล้ว กูขายใส่หนีหนีกูหลายเนาะกูขายใส่หนีกูก็บอกตรงๆเลยแหละ หนี้กูเยอะกูก็ขาย ผ่อนอะไรก็ไม่เคยหมดผ่อนรถก็ไม่หมดผ่อนดินก็ไม่หมดเอามันบ่มีเงินกันมันบ่เบิดมันจำเป็นมันก็ต้องปล่อยแล้วพ่อใหญ่ มึงเสียมาข้างค่าหัวใจทำไมอ่ะเอามาทำไมอ่ะ
แม่น เออ
เออเป็นหนี้แล้วมันไม่มีความสุขอืม
ชีวิตคนเฮามันดำเนินชีวิตคนละแบบ
เออ กูก็ขายหันตัว
เจ้าคิดเราคิดว่าในทางของเราไปดีเราก็ดีใจนำเนาะ
เออ
ทางใครทางมันคือว่า
น่าซื่อสวยสุดละมีมีขายนี่ก็เมิดมึงกับบ่มีนะ เออมึงน่ะมีอีหยังมึงนะถ้ามึงมีมึงก็เผยแพร่คนเบิ่งทั่วโลกแน่ ให้กูเห็นแน่ชีวิตซูนั่นอยู่ได้ออกมาเห่ากันไร ให้กูเห็นแน่ ได้สแต็กอยู่บ่อาหารการกินถ้าบ่ได้สแต็กมากินเศษอาหารนะบักแดงน้อยนี่ เออบักแดงน้อยกูบ่เว้าพื้นเศษอาหารดอกมันกินดีกว่ามึงอีกซื้อไก่ย่างหาดาวไปโตคนให้มันกินนะลูกกูนะ เออบักแดงน้อยนะ ปลาทูกับสี่ห้าโตกูทำกูต้มกูทอดให้มันกินนะ เออ บักแดงน้อยยังได้กินอาหารดีกว่ามึงอีกที่บอกไว้ให้ซะ
บ่แม่ แม่เดี๋ยวให้ข่อยซอยนำคนแม่
ไอ้หยัง
ให้ข่อยซอยคำเดียวว่า
มักสอยเนาะ
มักซอย
ว่าโลดว่าโลดสอยโลดมันมันสิทธิ์ของเรา
เออ
อยากพูดแล้วก็พูดเลย
อืม เออเราให้ถามแน่ว่าใครแม่นข่อยกับเจ้าสิเป็นอนาคตมีหรือบ่มี
อืม
แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับเธอคันสิเว้าอีหลี
อืมกับอีหยังกะ
เธอเป็นอะไร
อันสอยทองมึงนะเกาะไว้แน่นๆเด้ออย่าให้มันหลุดดอกกูสิขายมันก็เรื่องของกูดิ
เอาคนเดียวกันบ่ อืม
ฮะบอก
โอ้บอกไว้แล้วสั่งมาใหม่เนาะคนเดียวกัน
มันว่าคนเดียวดอกมันหลายโตอย่าว่าคนเถอะคำว่าคนมันต้องคำว่าคนอีหลี
ต้องประเสริฐเนาะ
เออมันต้องประเสริฐมันต้องมองความเป็นจริงในการเขามีสอยเขาสิขายมึงเกาะไว้แน่นๆเด้อมึงจะขายแดกอีกเด้อเอ้ากูจะขายแดกก็เรื่องของกูแหละเนาะภาษาทองสองสลึงกี่อิจฉา บ่เห็นบอกว่าอันสร้อยทองอันเส้นสำนวดกุ้งโอ้หนวดกุ้งกันเนี่ยมีปัญญาซื้อไปซื้อแน่ว่ามาแพงเดี๋ยวนี้ไปซื้อกูเบิ่งแน่หนวดกุ้งกันเลยสลึงหนึ่งก็เป็นหมื่นเลย เออ นะมีเงินดอซื้อทองสลึงหนึ่งนั่นกูมือนี่หัน กูนี่ได้สลึงหนึ่งโอ้โหกูดีใจเฮฮาปาร์ตี้กูได้ทองสลึงหนึ่งเงินเป็นหมื่นบ่คือตะกี้ได้ตะกี้สลึงหนึ่งสามพันกว่าบาทสี่พันบาท ใครก็ซื้อได้ตะกี้กูมือน่ะมึงลองเบิ่งแน่เดี๋ยวนี้หันเออ
อืม
บาทหนึ่งเกือบห้าหมื่นเลย มึงไปซื้อให้กูแน่อันมึงมานั่งดูถูกกูนะ กูสิเกาะแน่นบ่แน่นมันก็เรื่องของกูกูไม่มีแดกกูก็ขาย เออกูก็ขายมันเป็นเรื่องปกติ นะ ทองกูสองสลึงมึงสิมาอิจฉาอย่างกูมีเงินกูอาจจะไปเทิร์นบ่มีแล้วก็แล้วไป อืม แต่กูมองว่ากูบ่น่าได้เทิร์นดอกเพราะมันแพง อืม กูก็อยากซื้ออยู่นะแต่ว่ามันก็แพง กูซื้อไม่ได้เงินกูมีอยู่สองสามพันพ่อปิดแก๊สให้แน่อ่า เข้าใจนะ ขายมูลน่ะชื่นชุกเนยมันแน่แน่นอนอยู่แล้วคนที่ได้มูลนะมันเป็นบุญเด้อพี่น้องผู้ใดได้มูลผัวนะ
อนาคตครอบครัวเฮานี่เป็นนักเพิ่น
เออ นักหัวนักกระบาลหัวมันมั้งสงสัยนักกระบาลหัวมึงมั้ง
อืม อย่างนั้นอนาคตเฮาเพิ่นเป็นห่วงเฮาหลาย
อืม ไม่ต้องมาห่วงกูดอกห่วงชีวิตมึงอะดีกว่าเหอะ
ห่วงแสงดา
เออ ห่วงชีวิตมึงเองนั้น
แสง อันแสงอยากเว้าใส่
ไม่ต้องมาห่วงหรอกชีวิตพวกกูน่ะ
ทำท่าสีห่วงไว้จะได้ช่วยโอกาสมาด่า
เออ กูบ่ปล่อยให้กูอดตายดอก อืมกูจะบอกไว้ให้ซะ เออ
ทำท่าห่วงว่าจะได้ด่าเฮา
นะ ถึงกูสิบ่มีเฮือนเป็นตัวเป็นตนมันก็สมใจสุดบ่แม่นบ่
อืม
ตะกี้ก็ว่าอืมอันสมบัติอะไรทุกชิ้นไม่เป็นของมึงสักอย่างบัดนี้บ่ต้องเป็นของไผถูกทางกูเอาเข้าทางสุเบิดสิ่งที่กูทำนะเว้ยมันเข้าทางสุเบิดสู้จังสิบ่มีแนวเว้า เข้าใจบ่สุดท้ายมากกับเว้าคือเก่าอีคุณนายบ้านเช่าไม่มีแม้แต่ที่ซุกหัวนอนไม่มีแต่ที่คุ้มกะลาหัวว่าซั่นอีคุณนายบ้านเช่าว่าซั่น กูก็คือสิบ่ไปนั่งตากแดดตากฝนหรือมั่งชีวิตกูนะเออ นะ อีสุสานอีคุณนายโนนสะอาดคือบอกว่าอีละคุณนายโนนสะอาดนะ
อืม
ว่าอีกค่ะแม่ อืมมึงไปเบิ่งในเด้อเดี๋ยวนี้ความเจริญ เออไปเบิ่งแน่บ้านนะ <laughs> แล้วตกใจกว่าสันซะอืม เดือดร้อน ไม่ได้ขายหรอกไม่มีใครซื้อหรอกให้ฟรียังไม่เอา เออให้เช่าก็ไม่เอาให้อยู่ฟรียังไม่เอาให้เห็นหัวปอดมึง เออ พอกูออกมาอีกคุณนายบ้านเช่าไม่มีบ้านมาสั่น อืม
อืม
ออกมาผัดว่าวบัดอยู่ในก็อยู่สุสานสีเหลือง เออ สุสานสีเหลืองมีปัญญาซื้อของกูนะ เออยังมีหนามาบ่าต่อให้มีเงินก็ไม่ซื้อหรอกโอ้ยบ่มีสมัครกว่าอย่าว่าเถอะ
อืม
อย่าว่าเถอะต่อให้มีนะสิไปเฮ็ดเพียงจังสิมีเงินล้านมาซื้อบ้านหลังนะฮะ
อืม
บ่ ลักล้านขึ้นนะบ้านหลังนะฮะบ้านกันดินนะ เออสิเฮ็ดพี่ช้างมันจังสิได้เงินล้าน ว่าแม้แต่ซื้อหวยตัวละร้อยบาทถึงสามตัวยังบ่พอ เออสิว่ายังหลาย ถ้ามึงบ่มีเงินอะไรนะมึงจึงสิซื้อได้ว่าซั่นซะ เออมึงคิดว่าเงินเงินล้านมันเงินหน่อยว่าเงินล้านนะกูถามมึงแน่ ฮับจะดูถูกคนอื่นเขานะเบิ่งเบิ่งเจ้าของนะเบิ่งหนังหนาเจ้าของนั่นก่อน เออ นะทุกวันนี้กูก็อยู่ของกูนะกูทำตัวอิสระทุกวันกูไม่ได้แคร์ใครแล้วเออกูไม่ได้แคร์ใคร
คันเว้า
กูแคร์แต่คนที่เขาเข้าใจกู
คันเว้ากันเว้าใส่เฮาเว้าจะเสียใจอีหยังเนี่ย
อืม อืม
ราคาบ้านมึงเนี่ยซื้อล้อรถถังก็ไม่ได้เหมือนกันโอ้ย ซื้อไม่ยังล้อรถถังอะเนาะ
มึงก็ได้แต่นั่งแน่มึงซื้อหันแล้วมึงอยากได้ก็ได้
อืม
เออ โอกาสมึงจะได้อยู่บ้านแบบนั้นมึงคงสิมีปัญญาคือกูนี่แหละกูก็บ่มีปัญญาแล้วกูยอมรับแล้วกูบ่มีปัญญาเฮ็ดคือเก่าแล้ว
มันมีมันมีเจ้าก็จะซื้อบ่ล้อรถถังแหม
เออ คอยสิซื้ออยู่ ซื้อไปเผาหัวมันไง
อืม
เออ
ราคาบ้านมึงซื้อล้อรถถังก็ไม่ได้เลย
ก็จะซื้อกูจะซื้อซื้อไม่ได้กูก็ซื้อกูจะซื้อเอาไปเผาหัวมึงไง
อืม
เออ ถ้ากูอยู่ห้องกูมาเหมาะแม่แม่แม่แย่ให้กูด่า เออถ้ากูอยู่ห้องกูกับมาด่ากูอีคุณนายเข้าแต่เซเว่นกินแต่น้ำอเมซอนเอาปกติกูก็กินอยู่แล้วเออ กินทุกวันอยู่แล้วของแบบนี้นะกูกินมาตั้งแต่ กูอยู่บ่อกุ้งคุณอเมซอนกูกินจนกูคลอดลูก เออกูรวมเป็นเงินมาไหนจักสิซ้ำใดหรอกกูก็บ่ฮู้ เออ กูก็กินทุกวันแหละกู เออ ยามหนาวกูก็ส่งกาแฟกินอยู่เฮือนกูกาแฟฮ้อนมันฮ้อนเลยนะกูก็กินอเมซอนกูอยากกินอเมซอนกูก็กินกูอยากกินในตลาดนัดกูก็กินกูอยากกินยี่ห้อใดกูก็ซื้อกินโลดนิสัยกูนะ กูอยากลองกูอยากฮู้อยากเห็นว่าอันไหนมันแซ่บกว่ากัน บ่แม่นว่าการอวดการอ้างการกินนะสั่นเขาสิเปิดร้านมาหาสแต็กที่สังคนจนเขาบ่ได้ติร้านอเมซอนกูถามมึงแน่ ฮะคนทุกข์เขาบ่ได้บ่แก้วนึงสี่สิบห้าบาทนะซื้อบ่ได้บ่ บ่ อืม
ให้ก่อนตอบเนี่ยมันก็ซอยเนี่ย
เออถ้าว่าแก้วละพันบาทนี่ก็ยังพอสิเว้าสิกูอยู่ว่าอีคนรวย อันนี้แก้วละสี่สิบห้าบาทเออ กูละเงิดสมองเว้าหยังก็เว้ามา
เอาไปซอยนะเด้อ
ซอยโลด
พี่ก็นี่คือกันพี่น้อง ก็รู้ทั้งรู้เลยว่าพ่อข่อยน่ะเราบ่ได้เป็นหมอผี ยังไปบอกใส่เล่าอยู่บางทีล่ะ สงสัยพ่อเป็นหมอผีเนาะลูกมันก็เลยมาเอาผีเป็นเมียว่าซั่นโอ้ย ข่อยหมดแนวเว้าเลยพี่น้องเลย อยากเว้าไปนั้นก็ทั้งๆที่ก็เห็นไหมพ่อแล้วบ่ได้เป็นหมอผีแต่พ่อแล้วก็เป็นคนเลี้ยงกุ้งแล้วก็ปลูกต้นไม้ เลี้ยงไก่เลี้ยงกา สงสัยพ่อมันเป็นหมอผีลูกมันถึงเอาผีเป็นเมียว่าซั่นเว้ย จะเว้าไปนั่นก็ต้องเว้า เขาหมดแนวสิเว้าเลยหมองไหน ไอ้เจ้าตอบบ่รถ
สวยๆแบบนี้แล้วเขาเรียกผีอ่ะ
อืม
อันนี้ก็สวยจะตาย ไม่แต่งหน้าเฉยนั่นนะถ้าแต่งหน้าไม่อยากพูดว่าจะสวยขนาดไหน นะ
ถามแบบนี้รอด่าเขาหมดทุกคนเลย <laughs>
กูก็คิดว่ากูสวยอยู่นะ สวยแล้วก็รวยมากรวยนี่ ใส่หนี้ให้กูแน่ผู้ใดมีเงินก็ได้ ใส่ให้กูแน่เด้อถ้าเดือดร้อนเรื่องหนี้แล้วก็ได้เห็นพิมพ์มากไงใช้เงินไปเป็นดันไม่รู้จักเอาเงินไปใช้หนี้เขาเอากูบนบ่พอสิใช้หนี้ให้ได้สหนี้กูหลาย เงินสองสามพันมันก็ใช้หนี้บ่ได้จักสิว่าอะไรซะ กูก็แพงไปกินเงินสี่ห้าพัน เออเพื่อสิสิ้นเดือนเพื่อสิสิ้นดาวเงินเดือนออกมากูก็ต้องจ่ายงวดรถจ่ายค่าบ้านจ่ายค่าไฟค่าน้ำค่าไฟ กูก็มีภาระที่ต้องจ่ายนอกจากกูถือเลขเออกูสิใส่อยู่นี่นั่นสงสัยกูเป็นหนี้พ่อกับแม่มึงนะมึงมาเดือดร้อนเออ ถ้ากูให้ไปกูก็บ่มีแดกก็เดือดร้อนอีกก็กูก็สิหายืมเงินอีกกูก็เก็บไปกินสันตัวทองสองสลึงกูก็คอยห้อยไว้ข้อซื่อๆนี่แหละ เออกูอยากใส่กูใส่กูอยากใส่กูถอดออกเออทองลูกกูสองสลึงน่ะก็ได้ เออเข้าใจบ่ สำนี่แหละฝากให้คิด อืม
ยากหลายก็มือจกปลั๊กไฟโลด
ใส่หนีให้กูแน่เด้อมาถามหนีกูดุๆนะใส่ให้กูแน่บ่หลายดอกสองแสนบาทอืม
อืม